สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้าง ล่าสุดทหารกะเหรี่ยง บีจีเอฟ 2 นาย ซึ่งเป็นกองกำลังของนายพลหม่องชิตตู่ ถูกยิงเสียชีวิตในเมืองจ้าอินเซจี้ ขณะไปซื้อเบียร์ในร้านค้าในหมู่บ้าน ส่วนมือปืนปลอมตัวมาในชุดพลเรือน และหลบหนีไปได้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 สำนักข่าว KIC ของกะเหรี่ยงรายงานว่า ทหารกะเหรี่ยง 2 นายจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือ บีจีเอฟ ถูกยิงเสียชีวิตในบ่ายวันที่ 5 ตุลาคม ที่หมู่บ้านจิ เมืองจาอินเซจี้ รัฐกะเหรี่ยง โดยชาวท้องถิ่นที่ไม่ประสงค์ออกนามรายหนึ่งเปิดเผยว่า ทหาร 2 นายเป็นสมาชิกของ บีจีเอฟ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านจิ และถูกมือปืน 2 คนยิงเสียชีวิต ขณะที่พวกเขากำลังซื้อเบียร์ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน เมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ชาวบ้านบอกอีกว่า ทหาร บีจีเอฟ ทั้งสองนายมาซื้อเบียร์ในชุดพลเรือนเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกา และถูกมือปืนในชุดพลเรือนยิงใส่ก่อนจะหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกล่าวว่าทหาร บีจีเอฟ 2 นายมาจากกองพัน 1023 ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองจายโดนของรัฐกะเหรี่ยง พยานในที่เกิดเหตุบอกอีกว่ากองกำลัง บีจีเอฟ ได้เปิดฉากยิงใส่ในที่เกิดเหตุในเวลาต่อมา เพื่อเอาศพผู้เสียชีวิต สำหรับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บีจีเอฟ มีนายพลหม่องชิตตู่เป็นผู้บัญชาการ เป็นกองกำลังทหารกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาของกองทัพเมียนมา และควบคุมพื้นที่แนวชายแดนเขตจังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งกองทัพเมียนมาได้ใช้กองกำลังกะเหรี่ยง บีจีเอฟ มาทำการรบกับทหารกะเหรี่ยง KNLA กองพลน้อยที่ 5 ในพื้นที่จังหวัดผาปูน รัฐกะเหรี่ยง ตรงข้ามอำเภอแม่สามแลบจังหวัดแม่ฮ่องสอน และที่ผ่านมาได้มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกองกำลังกะเหรี่ยง บีจีเอฟ ได้สูญเสียกำลังพลจำนวนมากในพื้นที่นี้ เนื่องจากเป็นทหารในเมืองไม่มีความคุ้นชินกับพื้นที่ และบางครั้งการสูญเสียก็เกิดจากการปะทะกันเองกับทหารเมียนมา เนื่องจากเกิดความไม่พอใจกันตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ สำหรับปัจจุบันกองทหารเมียนมา LIB-557 ภายใต้กองบัญชาการและการควบคุมการปฏิบัติการของสภาทหารเมียนมา และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บีจีเอฟ 1023 ที่มีฐานอยู่ในเมืองใจโดนกำลังปฏิบัติการใกล้หมู่บ้านจิกรัฐกะเหรี่ยง ครับสถานการณ์ในรัฐกะเหรี่ยงแม้จะไม่มีการเปิดศึกใหญ่กัน ระหว่างกะเหรี่ยง KNLA หรือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง ปีกทหารของกะเหรี่ยง KNU ในขณะนี้ แต่การสู้รบระดับย่อยก็เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งตามข่าวสารที่ออกมาส่วนใหญ่การสูญเสียบาดเจ็บ จะเกิดขึ้นกับฝ่ายทหารออนไลน์ ที่ประกอบด้วยทหารของสภาทหาร และกองกำลัง บีจีเอฟ ของนายพลหม่องชิตตู่ ดังนั้นหากสถานการณ์การสู้รบยังยืดเยื้อต่อไปอย่างนี้ ก็มีโอกาสสูงที่จะเพลี่ยงพล้ำให้กับกะเหรี่ยง KNU หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ